ครับสวัสดีนะครับผมนู่นอยู่นู่นรถ เข้ามาแล้ว เลิกงานแล้วครับ เขาเล่นวอลเลย์ครับนี่ เห็นไหม มีที่ออกกำลังกายด้วยอ่ะ <laughs> นี่ครับที่ออกกำลังกาย นี่อยู่นี่ ที่ออกกำลังกายบ้า แน่นอนอันนี้มีบังด้วย <laughs> จะดูพาพาดูนักกีฬาก่อน นักกีฬา ไม่ อึ๊บ เออตาย อาจิตอย่าเบอร์แต่เองนะ ไม่คือไม่คือ บุ๊บ อึ๊บนี่ เฮ้อเอ้ย ได้เล่าแล้วนี่ <laughs> วิ่งไกลครับ นู่นลูกบอลไปนู่นแล้ว นู่นครับมีเด็กคอยเก็บ <laughs> ดู นะครับ เอาฝั่งโน้นได้ครับ อี อึบอึบ บับ ตีโอ้ <laughs> วิ่งครับ ต้องวิ่งต้องวิ่งนู่น เก็บ เขาชอบออกกำลังกายนะผมก็อยากออกเหมือนกันแหละ กลัว กลัวเล่นไปปุ๊บ เล่นไปปุ๊บไอ้นั่นครับ มันตอนเช้าอ่ะมันปวดเมื่อยอ่ะ เนาะ สายโหดตานี่ โอ้โห ไปไปไป เราไป หา กีฬานู่นดีกว่า เฮ้ยเอ๊บ เฮ้ยตีไอ้ <laughs> ตี โอ้ น้ำไหลหรือเปล่า เอ้ย แคมแล้วครับ หุงข้าวก่อนโอ้ยหุงข้าวกิน อยู่คนเดียวนี่ไปเซเว่นมาครับ ไปเซเว่น ซื้อครีม หน้าตามือ ทาครีมซะด้วย นี่อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับนี่ ซื้อเนี่ยเนี่ย แถมมาใส่ตรงนี้อีก สามเลย เอาน้ำหรือเปล่า
ไปแล้วให้พี่กลับบ้าน
ฮะ
ให้พี่ไปให้พี่กลับบ้าน
เหรอ ไปส่งลูกพี่ตูนอีก
แล้วพี่กลับแล้ว
อืม
กลับเร็วแล้ววันนี้
ไปส่งด้วยว่าเอา เอาอีกแล้ว <laughs> น้ำไหลไปนี่ก้อย ไปเจอทำอะไร
นั่งทอนอยู่
ใส่ให้เต็มเลย
เขาเต็มหม้อ
<laughs> เดี๋ยวหุงข้าว มัวแต่ดูเขาเล่นไอ้นั้น
เรียกอะไร
วอลเล่ โอ้ตัวอ้วนมาน้ำแรงเลยไหม
อ๋อพี่ยืนดูเนี่ย
เออถ่ายคลิปเขาเล่นวอลเล่
อะไรมาเล่งไม่ไม่ใช่เล่งเกียดมา มาก็ไม่ได้เลย
ทำอะไรกินข้าวก่อนเออ ผัดหมูปะ
เล็กนั่งทอด มีอะไรทอดแบบ
ฮะ
เล็กนั่งทอด
ตอนเบียร์นะ
น้ำไว้
แรงไหม ดูพี่เปิดวะพี่เปิดนิดเดียวเอง
อ๋อ
<laughs> จะไปมัดใหม่มันจะหลุด
ต้อง ไม่ได้ใช้ปั้มมั้ยน้ำเลยไม่แรงเลย
อืม
ไม่ไหลไปเลย